สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ หากะแล้วไฮ่หนึ่งพี่น้อง ผู้สลามเป็นคนดำ ดำนำกัน แต่สลามปาให้สลามดำเนาะ ยังเหลือบ่หลาย ตอนนี้บ่าวบอย น้องบูม แล้วก็เฒ่าพ่อเพิ่น
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเช้าแน่เนาะมื้อนี้
มาเช้าแน่มื้อนี้ เฒ่าแม่มาเช้าแน่ เฒ่าแม่บ่ค่อยสบายปานใดเนาะ เฒ่าแม่บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้อง ปวดตนปวดโต
ธรรมดาได้ ปกติเนี่ย 9 โมง 10 โมงเนาะพี่น้อง
9 โมงปลาย 10 โมง มื้อนี้แล้วไฮ่เลยเด้นี่
มื้อนี้มา 7 โมง
คันมีกล้านี่ย่านได้ไถเพิ่มอยู่ไฮ่นี่ มาไว มาไวพร้อมกันมันก็ดำแล้วไวเนาะพี่น้องเนาะ
มานำหลังก็ดำนาไวแน่นิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ มันอาจสิเร็วขึ้นกว่าเก่า
โอเค เฒ่าแม่ก็หาบติ๊บข้าวติ๊บน้ำมา มานุ่งตุงติง แล้วก็สิขึ้นกินข้าวแล้วพี่น้อง ผู้อยู่ไฮ่เทิง อยู่คันนาใหญ่เนาะ อันนี้ก็มันคันนาน้อย เฮาลำบากตอนนั่งกิน ขึ้นกินข้าวก่อน ลอยเด้อ กินข้าวลอย ยู้รถเข็นแน่เด้อ ยู้รถเข็นขึ้นมาแน่เด้อ นี่ก็สิได้ดูดน้ำขึ้นไปดำพู้นแหละ ทางตะกร้าพู้นพี่น้อง น้ำบ่มีทางน่ะ สูบเอาในไฮ่นานี่แหละ ได้หยังกินเนาะ เฒ่าแม่มื้อนี้หาบมานุ่งตุงติง
อ่อมเขียดน้อยเขียดขาคำ สบายดี อ่อมเขียดน้อยเขียดขาคำ
อ่อมเขียดน้อยเขียดขาคำ เฒ่าแม่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายแน่ ปวดตนโตเพิ่นว่า ลกกล้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
คันนาใหญ่แน่อยู่นี่
ไอ้แม่กูกินก่อน ไปมากิน
หาบลงมากินอยู่ไฮ่อยู่นาเลยพี่น้อง กลางทุ่งนาเลย อีหยังนะ ขาตั้งกล้องคือบ่พับอะไร เอามาลงมาแนวนั้นเลย
บ่ แม่พับแล้วแม่หากะมาเอา
เออ เฮ็ดเป็นอยู่เนาะซะ ทันสมัยอยู่ซะ คันแนวนี้ ป้าเมา ให้มาลกกล้าน่ะ ไล่จักมัดแล้วป้าเมา ให้มันพอไฮ่พอนาเด้อ ลกกล้าน่ะเด้อ
เมื่อวานนี่ประวัติศาสตร์ครั้งแรก <laughs> 20 มัด
สบายดีพี่น้อง สบายดี
ป้าเมาออกมาแต่เช้าเด้อมื้อนี้ กับน้องบูม บ่าวบอย กัปตันโทรบอกว่า ออกมาเร็วๆ เด้อ ว่าแม่บ่าวกัปตันบ่สบายเด้อว่า เดี๋ยวบ่มีกล้าดำ สิเพิ่นก็พาออกมาเนาะ ถ้าให้แม่บ่าวกัปตันโทรบอกนี่แล้ว บ่บอก เงียบ เขาฮอดบ่ฮู้อีหยังซ้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกะ เขาฮอดบ่จักอีหนูอีไหนที่แท้ โทรศัพท์ก็มีเด้ บ่โทรบอกไผ เป็นคนลำบากแล้วบ่อยากบอกหมู่ ป๊าด โตคือเป็นตาแซ่บแท้อันนี้
แกงแซ่บ แกงหรืออ่อมอันนี้ แกงอ่อม
ปุ้ย แกงเขียดขาคำ เขียดน้อย
อ่อมเขียดน้อย
ปาโธ่ ป้าเมา เป็นตาแซ่บอีหลีนี่
แม่ไข่อีกบ่
แกงเขียดขาคำแม่ไข่ผู้ โอ้ย ไข่เต็มท้อง
มาเด้อ มาเด้อ ขัดสมาธิกินโลด
สองอย่าง เออ แม่น อย่างเดียวเนาะพี่น้อง สองถ้วย โอเค ถือว่าแหลม แหลม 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 แหลม
ยามมื้อเช้า
แซ่บ เอามาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าวเช้านำกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ตอนสวย
ปั้นข้าวขึ้นมาพอดีเลย สบายดี
เขียวๆ คำไข่ได้นี่
สบายดีพี่น้อง
เขียวๆ คำไข่
แกงเขียดขาคำ
แกงเขียดขาคำ มาเด้อ
สบายดี ต้มบ่ จังซี่จักบ่
สบายดีปาดเลยเว้ยแล้วเนาะ
บ่แล้วนี่ หัวจุ่มลงไฮ่นาตะกร้า
มามามาพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ แกงเขียดขาคำ แกงเขียดขาคำ แกงเขียดน้อย
ไข่เต็มคำ
งามบ่เห็นบ่
แกงเขียดขาคำ ไข่เต็มท้อง คัก
ครั้งก็จับแล้วก็จุกปลายหมด
อากาศ
มันหยาดกัน
ออกมาโลดแหล้วแต่เช้าๆ
บ่คัน
นี่บอยๆ บ่ได้หิวข้าวได้ หิวแล้วก็หา มีแนวกิน
เพื่อนน่ะ เพื่อนหากิน
เออ บุฟเฟ่ต์อะนะ
หากินเอง
เดี๋ยวอีแม่เคิกนี่ก็ไปดำซอยไอ้แม่เฒ่าไล่แล้วคะแนวนี่
บ่แล้ว ไปจูบด่าหน้าป้าเมาแหละ
นี่ใส่สิเอาน้ำใส่จูบ
เอาน้ำใส่จูบนะ
โอ้ย น้ำไม่ใช่มีบาดนี่
โอ้ย เขากระดูกดำเขา
เบิ่งน้ำจนบ่มีในวัง
เขาบ่ให้ได้ น้องเขาได้
น้องเฮา
บัดพ่ออันเอาเจาะแอะแจะพ่อ
มามามากินข้าว
การไถการ
โอ้ย ลาย
แกงเขียดขาคำพี่น้อง
เฮ็ดออกอีกบ่เนาะ
เห็ดละโงก
เออ คันมันบ่มีก็ไปสอนใหญ่ไร เป็นหยัง
อ้าว
แม่เฒ่าเราก็ดำนาเด้ เราก็ มื้อคืนนี้ไปเล่นสาว เห็นโคมสองโคม ฮู้นฮีนฮู้นฮีนอยู่ในตะกร้าเพิ่นน่ะ จักเพิ่นจ้างไผแล้วหลกกล้าให้
บ่แม่นหลกเ
นกเอียงบ่จัก
จักแล้วบ่ฮู้เนาะ
เขาว่าเจ้าเขาว่า
จำได้สำยังเราสิจ้าง
แถวนั้นเขาเฮ็ดหน้าเขาลุกกลางคืนได้เท่านั้นเลย
แบบบ้านปากซองโลดเฮ็ดกลางคืนนอนกลางเว็น
โอ้ไม่ร่มมันก็ได้สูดอ่ะ
บ้านปากซองก็เฮ็ดกลางคืนนอนกลางเว็นบ้านปากซองนะ
มันบ่ฮ้อนเขาว่ะ
มันฮ้อนแดดกลางเว็นนะ
เขาลุกไปเรื่อยๆ
กลางคืนน่ะ
ฮะ
กลางคืนน่ะเขาต่อไพ่ไอ้สปอตไลท์โลดตูดหุ่งๆนะ หุ่งเบิดทีบ
เฮาไปซื้อโซลาร์เซลล์มาไว้
เว้นมานะ
มันลกกายยามคืน
ฮ้อนฮ้อนเขาเว้น
พอหินหินโซลาร์เซลล์
โอ้
หุ่งบ่
สปอตไลท์นั่น
เออ
สิว่าหยังโซลาร์เซลล์นั่นสปอตไลท์เด้
เฮาคือเห็นในไอ้ทางเมือปากซองนะพ่อแต่หินหิน <laughs> ฮอดบ่เห็นฮอดทาง <laughs> เอามาใส่พอคือซื่อๆ
น้อย อันนี้มันรุ่นใหญ่ เขาซื้อแบบนี้ระดับ200 วัตต์โลด ตั้งเสา
โซลาร์เซลล์ไอ้ใส่ถนนอยู่ในทางขึ้นเมือปากซองนะฮอดบ่เห็นฮอดถนนพี่น้องเอ้ย
บ่มีแห้งมาเห็ดอยากนอน กินข้าวกันยังบ่ กินข้าวกับท่านแล้วแหละอย่านอน
ห้องไอ้
กลางคืน
ห้องแผ่นสากมันน่ะซ้ำสองฝ่ามือนี่เฮ้ย
เมื่อยังเว้น ของเขาแบบ เขาตั้งต่อยามคืนเนาะ
ล่นซับจับขาโตล่น
เป็นล่างอย่างนั้นนะ
อ๋อ
เอาไปโดนน้ำโอ้สะอาดเลยเนาะ ใส่เบิ่งโอ้คักไอ้ลิ้วงมกลับเลย
อยากกินซอยจุก็บ่ได้กินโอ้ย
เนาะยามนาเนาะ
อยากกินสกเหล็กก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยงัวเป็นโรค
ซอยจุ งัวเป็นโรคกินซอยจุก็ไม่ได้พี่น้อง
ยังอีแม่คือกินข้าวหน่อยแท้นะ
อิ่มแล้ว
กินข้าวเมื่อละปั่นหนึ่ง ปั่นที่สองพ่อ
บ่อยากแสบเนาะ
อืม
แซ่บนะ
โอ้
แสบไปแล้วมันป้าเจ็บเข่งตึงเบิดเลยบ่สบาย
แกง เออบ่สบายกินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
เป็นพีขี้ฉี่กับปานนี่น้ำแข็งน้ำคานี่มันเราเข่งตึงไปเบิด
พี่ยังบ่
พีขี้ถี่นั่นเด้
บ่ค่อยบริจาคเลยเนาะ
จักเด้ <laughs> ย่ามหน้าละเป็นโลด
ผีขี้ซี่บ่แม่นผีขี้ถี่เด้เดียวนี่
พีขี้ฉี่
เออ นึกว่าพี่กี่ที่
ผีขี้ถี่ <laughs> เห็นแต่ผีเผาสับมาแล้วผีขี้ถี่
บ่ค่อยบริจาคมันหรอก เออ เอากีซี่มาใส่บ่เศร้าบ่
จักแล้วบ่เคย
ขี้ซี่เด้ ขี้ซี่ก็เอาขี้ซี่บาดนี้
ลอย
ไล่ขาพวก
มันออกข่าวแขวว่องบ่ ข่าวแว่งบ่ได้ นุก
นั่งกินข้าวกิ้งลงนี่แต่สิคักเนาะพี่น้อง นี่ๆๆ
ซ้ำสี่ห้าบ่
หงายต้วมเวนแล้ว
มันต้อง
เหลือแต่น้ำกัปตันเข้าไป บ่ได้กินละเวนแล้วเนาะ หายหวากเลย
ใช่ เอาไว้ดู
เบิดแล้ว
นี่แหละ
บ่ สิเบิด สิปิดคลิปเลยนะ ก็อิ่มแล้ว
เยอะแยะอยู่เด้ กินบ่เบิดดอก
ไข่
มะเขือต้องสิบ่เหลือแล้วล่ะ แซ่บขนาด
โอเค พี่น้อง มาฮอดส่ำนี้กัปตันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
อ่อมใส่มะเขือ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี
แซ่บนัว แซ่บนัว
เอ้ย พี่น้อง นั่งกินอยู่ดีๆ ได้จะว่างูไอ้ลังลง
ลุกขึ้นมาแล้วมาว่ามันแหละมา
กำลังสิลุกอยากกินข้าว
อย่าพร้อมกัน
เออ
อย่าพร้อมกัน
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังมาสิย่าไปกินน้ำแล้วไปเดาะขาพอดี
โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
ดีนะไปกินต้มปลาขาว
บ่าวเทิดกะลุก บ่าวบอยกะลุก บ่าไหล่ชนกันหงายหลังลงหาเลย